สวัสดีครับผมวันนี้นี่ผมจะมีรายการพิเศษนะครับมาให้ผู้ชมทุกคนได้ดูกันนะครับว่าเราผู้ที่อยู่ในวงการ LOL มานานกว่า 10 ปีเนี่ยจะสามารถตอบคำถามหรือว่ารายการในวันนี้ได้หรือเปล่านะครับผมรายการในวันนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการสืบหาความจริงครับว่าใครเป็นคนร้ายครับผม เอาเลยครับถ้าดูกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าเบาะแสที่1เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมไปดูกัน
ครู
นั่นเลยครับนี่คือเบาะแสที่1นะครับ
ผมคิดว่าทีโม่อะเล่นโดย naniimo
คือรู้สึกว่าทีโม่เนี่ยแม่งอยู่ทีมกับ Ahri เว้ยแล้วทีโม่แม่งไปยิงไอ้ผลไม้น่ะเออแล้วอีกฝั่งหนึ่งมาแก๊ง
อ่า
Ahri ตายเว้ย
ทีโมไม่น่าจะได้เป็นคนทำเพราะว่ามันตัวเตี้ยเกินไป
No.
กระจอกเกิน
ไม่มันตัวเล็กแต่อันนี้มันสูงกว่าไง
อ๋อ
ใช่แล้วเห็ดไม่ได้วางอยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นคนอื่นมากกว่า
เออ
Riot turned off friendly fire. I mean, turned on friendly fire, and that's why Ahri died.
Okay.
Yeah. <laughs>
Leo, what about?
Put down a mushroom. Saw vision. Teemo was trying to peep at Ahri.
Oh no!
โอเคครับตอนนี้นี่เบาะแส2ก็พร้อมแล้วนะครับจากเบาะแสแรกก็น่าจะบอกอะไรได้แต่ว่ายังไม่เยอะพอนะครับเบาะแส2นี่น่าช่วยอะไรได้เยอะขึ้นหน่อยนะครับมาดูกันดีกว่า
อยู่ทีมเดียวกับทีโม่ด้วย
อ่า
อืม
What else do we put on the ground to kill people? <laughs> I mean, to kill champions.
อื ม
Aside from a trap and a mushroom.
มันดูเหมือนว่าสิ่งที่ Ahri โดนมันฉับพลันมากเลยอะแล้วกับดักสองชิ้นนั้นมันไม่ใช่อะไรที่มันเฉียบพลันขนาดนั้นแถม
อืม อื ม
แล้วแต่ว่าได้รู้ว่าเหตุการณ์เคสลินเดินมาเมื่อกี้มันหลังทีโม่ เออคือทีโม่มาก่อน
เราว่าต้องมีคนมายิงกบแน่เลยแล้วทีนี้ก็เดินหนีแล้ว Ahri ก็เป็นคนที่มาโดนกบยิงแน่เลยน่าจะเป็นอย่างนั้น
อื
โดนกล้อมแดก
แน่นอนเลยใช่
ม
มันไม่น่าเป็นไปได้อะอย่างที่สองคนบอกว่ามันจะโดนกับดักตายอะไอตอนแรกที่เห็นในเบาะแสอะมันเหมือนมีอะไรเหลวๆออกมาทางนั่นด้วยอะ
เออมันเห็นเป็นน้ำใช่ไหม
เล่น
คิดดีไม่ได้เลย
เออ เออ
ไปก็น้ำแบบอาจจะแบบ
ก็ ไอ้นี่ไงเป็นเสลดกบไง
หรือใช
เออใช่ไหม่
เออ
ใช่ไหม
เป็นเสลดกบอ่ะเราคิดว่า
ทะเลกบมันสีม่วงไม่ใช่เหรอ
เราว่ากลอมน่าจะเป็นหนึ่งในผู้ร่วมคิดสมรู้ร่วมคิด
ใช่ไหม
ในการฆาตกรรม
หรือว่า อาลีอาจจะไม่สบายอยู่แล้ว
Okay, so apparently the champions of the Summoner's Rift decided to prank Ahri and put all of those traps.
แล้วก็ออกมาตอน สงกรานต์ เขายังไม่เลิก เล่นกัน
So the next one is probably a Jhin
เหมือนพี่เลย เนาะ
จริง
flower and then Nidalee trap and then all the other traps in the world.
เออ
And then they didn't expect Ahri to die. It was just a prank, bro.
Whether it's Teemo or Caitlyn, I'll gladly reward whoever killed Ahri.
เรามาดูเบาะแสสุดท้ายเลยดีกว่านะครับว่ามันจะบอกถึงตัวคนร้ายได้หรือเปล่านะว่าใครเป็นคนฆ่า Ahri ครับผม
Oh, we're onto something.
ได้อะไรบ้าง What do you think, Riku, from the third clue?
โอ้
The traps combined and then it exploded into a big bomb and Ahri died. That's my theory. Think it would be Teemo. It would be Teemo.
<laughs> What do you think, Theo? ใครเป็นฆาตกร
I'm still happy for the three of them, but I would put my money on Nidalee maybe. Just yeah, just because I think out of the three of them, the spear would give Ahri the most pain.
นิดลิ
So
<laughs>
Yeah.
คือเรารู้สึกว่ากับดักสามอันนั้นอ่ะมันเป็นกับดักจริงๆก็คือไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย กับการสังหารอลิแต่ว่ายังเรายังคงมั่นใจว่ากบเนี่ยคือคนร้ายของจริง
เหมือนกันกับพี่ซันเลยค่ะ
โม
เอ้า
ทำไมอะ
กล้อมแน่นอน
กรอมแน่นอน
แน่นอนคือต้องมีคนมาตีแล้วมันก็หนีไปแล้วทีนี้อาลีก็เป็นคนรับเคราะห์
หอกมันปาหรือเปล่า
ใช่ไหมโอ้เออนี่เอ้ยแต่ถ้างั้นนี่นาทีก็ต้องเป็นคนฆ่าสิแต่ว่าใช้กล้องเป็นเครื่องมือ
เออไปโดนกอมเปล่า เออ ใช่
สรุปยังไงเนี่ยใครเป็นคนร้ายกันแน่
ว่างั้นแหละ เราว่าเราว่านิเดลีใช้กอมเป็นเครื่องมือ
อ่ะงั้นใช่นี่นาทีใช้กล้องเป็นเครื่องมือ
เซกอนอ่ะ
ผมว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับสามตัวนั้นเลย
<laughs> คือจะบอกว่าทีมงานแกล้งอะไรอย่างงี้เหรอ
เออมันเหมือนปั่นมากกว่าอันเนี้ย
เออ
แบบการที่แบบ
กลิ่นของการปั่นอะ
แล้วแบบจุดที่อาลีเดินมาเมื่อกี้มันดูไม่ใช่แบบทางมันเป็นทางแคบๆแล้วก็เป็นที่ทางแยก
เออ
ถูกไหมตะกี้ที่พูดอยู่ว่ามันเป็นทางแยก
ก่อนถึงบูบับ
ก่อนถึงบูบัฟด้วยซ้ำ
เออก่อนถึงบูบับ
กับดักอ่ะมันอยู่ตรงนั้นคืออย่างมากนะแม่งก็เป็นแบบอารมณ์แบบเคนร่าง assassin เกิดๆอ่ะเข้ามาปา W ฉาบตายไปเลย
เออ
เรามาดูจุดเกิดเหตุรวมกับเบาะแสทั้ง3เบาะแสเลยดีกว่าว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
What actually happened?
คือกำลังจะเดินไปเหยียบหลุมนั้นด้วยนะคือก่อนกล้อมอีกอะ
ทีม
I think it's Caitlyn now.
เคสลิน
เคทลิน
Yeah, because of the sound effects.
อ๋อ the sound effect
It sounds like a trap closing, I think.
mm, eto, <laughs>
เอโต
เราต้องตอบแล้ว
from Thai to Japanese.
Maybe it could be Caitlyn,
What?
because you know the trap, and then gives vision. If the trap doesn't do it, you snipe her with the ult.
เออเราว่า
เธอจะทรยศความเชื่อในกรอมของพวกเราเหรอ
แต่น้ำมันน้ำอะไรอะสงสัย
ใช่ไงมันคือน้ำอะไรมันต้องมีน้ำมันต้องมีน้ำเอออ่ะ
สงสัยน้ำแม่งแปลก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  รู้สึกได้ว่า definition ของกับดักก็คือกับดักก็คือเราว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับดัก
อืม
อ่า
เราว่าน่าจะเป็นอย่างอื่นแต่คนที่เหยียบก่อนคนแรกอย่าดูจากมุมในการวางอะ
อืม
น่าจะเป็นกับดักของเคทลิน
อืม
น่าจะโดนก่อน
อืม
อืม
เออดังนั้นเนี่ยเคทลินเหมือนเป็นแบบเซตแรกที่จะทำให้โดนอย่างอื่นอะ
เรารู้แล้ว
รู้แล้วอ่ะ
คำตอบ
เฮ้ย
คำตอบที่ถูกต้องเลยนะกับดักก็คือกับดักเว้ยกับดักไม่เกี่ยวเลยเลยแต่คือที่ทีโมมาไปตีดอกไม้อะ
เออ
แล้วฝั่งอื่นนะมันเห็นมันก็เลยเดินมาเช็คมันจะมาฆ่าทีโมแต่
อืม
Ahri มันเดินออกมาพอดี คนร้ายนะเราว่าเป็นทำเคน
อ่ะถ้าเกิดว่าแบบตามมุมมองเลยนะ
เออว่ะเป็นไปได้ว่ะ
อ้าว
Ahri มันเห็นกับดักเว้ย
อืม
มันก็คือฝั่งเดียวกับ Ahri อ่ะแต่ว่าคิดเหมือนกันตรงที่ว่าเพราะทีโม่อ่ะไปตี Skying Off
เออไซโก
แล้วมันก็แบบเฮ้ยมันต้องมีใครมาแน่เลยแล้วแบบ
โดนแก๊ง
เห็นว่ามันเป็นลิ้นเป็นน้ำแบบเหมือนเป็นน้ำลายมันคือน้ำลายแน่ๆเว้ยแล้วก็เป็นเส้นตรง
น้ำลาย เออ
skill ที่เป็นน้ำลายและเส้นตรงไม่มีแค่
เออ
Tahm Kench Tahm Kench Q อย่างเดียว
เออ
เรามาดูเฉลยกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ย ใครกันแน่นะครับที่เป็นคนร้ายฆ่า Ahri ครับผม
What the fuck? What? There was a fight?
กูตอบถูกแล้วกูเปลี่ยนทำไมอ่ะ
Plot twist!
พี่ซันทิ้งก่อน ไงพี่ซันทิ้งเราก่อนไง
Why do we change
เราก็เลยหนีบ้างไง
Gromp!
ตอนแรกตอนนั้นสันนิษฐานเราถูกเลย
โอ้ ย
I cannot believe we didn't think about Gromp.
พวกคิดลึกแม่งจะโดน
ไม่คิดว่ามันจะตื้นขนาดเนี้ย
พวกคิดลึกอะแม่งจะโดนคิดเยอะ
เออ โมว่าไงโมว่าไง
เราถูกแล้วมู
เออ
เราทายถูกแล้วแต่ว่าเราก็
เออเราถูกแล้ว
เรามีหลายช้อยไงคือเราไม่ได้วางใจในแบบ หลักฐานที่มันไม่ชัดเจนนี่คือนักสืบที่ดี
อ่า Sunwaltz คิดว่าไงครับเหตุการณ์นี้
เออ
ก็ตอนแรกก็ตอบก๊อฟไง
อ่า
เออตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันดูกับดักอ่ะมันดูเหมือนแบบทำให้เราคิดเยอะอ่ะจริงๆแล้วแม่งไม่ใช่อ่ะเราคิดมากเออเพราะว่ากับดักเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบเป็นแค่ตัวลอกนั่นเอง
อืม อืม
I am disappointed in myself because I forgot about Gromp.
เคส <laughs>
I was so focused on the yeah, I was focused on the trap.
You think too much.
So well played.
You know, I was saying that if Teemo, Caitlyn, or Nidalee did it, I would have been happy. But the fact that Gromp killed her makes it better because it just shows how Iron 4 shit that Ahri was.
Oh.
The bronze Ahri?
No, iron.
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 Okay.
Even iron.
ร้อน
So sad.
หัวร้อนใช่ไหม
<laughs>
ร้อนเลยเจอคำถามเนี้ย
เอาละครับคดีที่2นะครับผมในคดีนี้เนี่ยเราจะมีคนร้ายอยู่เหมือนกันนะครับโดยเหยื่อจะเป็นทาริกนะครับซึ่งคดีนี้เราต้องอาศัยนะครับความสามารถของการรับฟังนะครับจากเหล่านักสืบทั้งหลายนะครับว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของใครที่ฆ่าทาริกครับผมเรามาดูกันเลยครับ การฆาตกรรมนะครับในหลุมมังกรนะครับซึ่งเรามีเบาะแสอย่างเดียวคือเสียงของคนที่ ฆ่าคนสุดท้ายนะครับต้องดูกันว่าจากการวิเคราะห์เนี่ยคิดว่าใครเป็นคนร้ายกันครับผม Riku, what do you think?
I have a feeling it's the last one who left. So it might be Malphite.
เราว่ามอไฟ
เอาใหม่ คิดว่าทำ
เพราะว่าเสียงการตีครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นเสียงของมอไฟเมื่อกี้พยายามแยกอยู่
เคยเล่นมาไฟปะเนี่ย
ไม่แต่มันดังพุ่งพุ่งพุ่งอย่างงี้ไง
โอเคครับในเบาะแส2จริงๆมันก็เป็นเหมือนกับเบาะแสแรกแหละแต่ว่านะครับจะมีการ slow หรือว่าการทำให้มันช้าลงเนี่ยทำให้ฟังเสียงได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคเรามาฟังกันดีกว่าว่าใครเป็นคนร้ายกันแน่ครับ
Different angle.
เสียงเบา เสียงมันยากมากแต่ถ้าอยู่คนเดียว มันก็ต้องเป็นเทสเตเฟียของคาซิกสิวะ damage มันแรงอะลัดง่ายกว่าเยอะเลยคาซิกมันขี้ลัด
พี่ ซันเคยเล่นคลาสสิกเปล่า
คาซิกมันขี้ลัด
เสียงคิวไม่ใช่เสียงงั้นนะ
เฮ้ยเสียงอาจจะเป็นการหลอกล่อก็ได้ไง
เสียงมันดังมากเขามันแบบฝึกหัดเสียงนะจะเอาอย่างอื่นมาอ้างอิงได้ยังไงวะ
ว่ากูเจอข้อแรกกูไม่คิดถึงหลักการเรื่องเสียงแล้วไง
โอเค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 ผม respect ไอเดียของพี่ซันครับ
Riku,
โอเค
what do you think?
Okay, I changed my answer. So when the screen went dark, Baron spawns and then kills them, kills the Taric in the middle.
โอเค I think
But this is
What?
it's a dragon pit.
the
It's a dragon pit.
Oh, it's a dragon.
dragon pit.
<laughs>
<laughs>
Yeah.
How can you be a shoutcaster like this, Riku?
Oh no! Fail! I thought. Okay.
PCS every Friday, Saturday, and
You have failed.
<laughs>
Sunday.
Okay, dragon pit. The dragon killed Taric. Yeah, there you go.
Okay.
I think it might be Rengar.
What?
Yeah,
What?
How?
because with his empowered, it's Q, right?
Yeah.
Yeah, because
Sorry, right?
this is getting technical again. Because Kha'Zix doesn't have the benefit of his passive.
Yeah.
<laughs>
Wow.
Malphite is a rock, and usually Iron players use the ult to KS shit, and then yeah, and Rengar is usually our you know.
<laughs>
จริงๆแล้วเนี่ยจากเสียงแล้วก็จากการวิเคราะห์ของเหล่านักสืบเนี่ยคิดว่าใครเป็นคนร้ายนะครับเรามาดูเฉลยกันดีกว่านะครับ
Oh, he didn't even use the Q. What the fuck? <laughs> มันเป็นเสียงแบบจึ๊บเบาๆใช่
Xegor คิดว่าที่ทำให้ตอบข้อนี้ถูกคิดว่าเป็นเพราะอะไรคิดว่าแบบ
ก็เสียงปะ
ก็เสียง
เสียงเหรอ
ผมว่าเสียงเพราะว่าผมจำเสียงฟาดคาซิกได้ผมจำเสียงฟาดมอร์ไฟได้แต่ผมจำเสียงฟาดเลงกาไม่ได้ แล้วเสียงอันนั้นอ่ะมันไม่ใช่เสียงฟาดของไอ้สองตัวนี้
แต่เอาจริงว่าเจอข้อนี้เจอข้อที่แล้วไปข้อนี้กูไม่คิดลึกแล้ว
ก็ได้รู้แล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยเรนก้าเป็นคนร้ายนะครับที่ last shot ทาเด็กไปนั่นเองนะครับผมจากเสียงของการตีธรรมดาเท่านั้นเองนะครับผม
Suck it.
อะไรวะ
Riku
Oh no!
Where is the dragon?
It's because the Gromp was the murderer last time, so now I thought it's another jungle monster. Okay, it's fine. <laughs>
ทำร้ายทาริกทำไมอ่ะ ทำไมเราพวกนี้ไม่ต้องไปทำร้ายทาริกด้วยอ่ะใช่ปะ
จริงแล้วคิดว่าจริงๆแล้วมอไฟน่าจะฆ่าได้มากกว่านะเพราะมอไฟตัวใหญ่ที่สุดแค่เหยียบก็ตายแล้ว ตายหมดเลยด้วยไม่สมเหตุสมผลเลย
ผมชอบข้อนี้มากเลย
ทำไมอ่ะ
ผมตอบถูก
<laughs> เอาละครับในตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับกับแขกผู้มีเกียรติที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับทางด้าน LOL มากกว่า 10 ปีนะครับข้อแรกนะครับแทบไม่มีคนตอบถูกเลยเนาะใช่ไหมคิดว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยากไปใช่ไหมโนโม
เราให้เธอพูดอีกทีว่าเราตอบไม่ถูกเหรอ เราให้โอกาสเธอพูดอีกที
ตอบถูกแล้วแต่ว่าเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำตอบ
<laughs> เปลี่ยนเลย แต่ถูกแล้วแต่เปลี่ยนคำตอบไง
So Riku, what do you think about this content?
It's very challenging, and sometimes I go overboard, and sometimes I don't. So I'm so confused, but I had so much fun.
Okay,
<laughs>
Theo, what do you think?
You know, it's really fun when people ask me why I became a caster. It's because I can't be a pro player. And in this case, I think it's also clear we can't be detectives either.
Sunwaltz คิดว่าไงบ้างสำหรับในคอนเทนต์ในวันนี้ครับ
คือก็ตลกหกฉากดีนะคือหมายถึงว่าตอนแรกอ่ะคิดเยอะอ่ะเราอ่ะเออพอตอนหลังอ่ะก็คิดเยอะๆถูกแล้ว
Xegor ครับเป็น pro player แล้วก็เป็นชาว caster คิดว่ามันมีผลต่อการตอบในข้อที่2ไหม
ผมว่ามีเพราะว่าเล่นเยอะหมายถึงข้อสองนะ
เฮ้ยอ่ะ ข้อแรกอ่ะ
ข้อแรกผมว่าหลักฐานไม่ครบ
เฮ้ยอ่ะ
ผมว่าต้องแจ้งกรมตำรวจ
นะโอเคนะครับนี่ก็เป็นคอนเทนต์สนุกๆนะครับสำหรับในเกี่ยวกับเกม LOL นั่นเองนะครับสำหรับในตอนหน้านะครับอย่าลืมติดตามชมกันใหม่ด้วยนะครับในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยครับที่มาในวันนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครั
thank you thank you เจอกันใหม่กันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
บ